ลุงชัยกำลังจะลงน้ำแล้ว
ขอคนแก่เทสนะ พระขันอยู่ไหนเอาพระขันอยู่นี่
<laughs> โอ้โหดู น้ำสามเมตรมองเห็นพื้นนะครับ
แต่เฮ้ยใส่กับเมื่อคืนนี้เยอะเลยว่ะ
อุ้ย ไม่แน่นะเนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่บนนี้เลยนะ
เนอะ
เนี่ย บนก้อนหินเนี่ย
โทษที
มาแล้วครับ
ขยับตูดไม่ไม่ไหวว่ะ ไม่ได้
เออ
โอ้ยน้ำตื้นแค่นี้เลยเนี่ย จริงๆลงน้ำลึกโอ้
แต่อย่างนี้เรื่องจริงครับมันเป็นร่องเนี้ย
จัดไป
นี่วนดูก้อนหินนี่ลุงชัย
จัดไปจัดไป ขึ้นมาก่อน เนี่ยทำใหม่ด้วยวันนี้
บางตัวมันยังไม่ขึ้นมามันก็อยู่ข้างหินนั่นแหละ <laughs>
จัดไป
นี่เป็นแนวหินหมดเลย
อย่าให้เสีย
นี่เป็นป่าตามป่าเป็นแนวหินหมดเลยนะครับนี่ดู นี่ ลุยครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ท่อสั้นทำไม่เป็นอ่ะ
อือหือ สองเมตรครับข้อสองเมตร
แล้วมันลอยได้ อ๋อมันเอียง จะจับเอาใช่ไหม
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลยนั่นแหละ <laughs> โอ้อย่างนั้นเลย
อีกแล้ว
เดี๋ยวดูว่าแกจะลงยังไง
เรียบร้อย
อ๋อแกปล่อยกระติกแล้วก็ลงอ๋อได้อยู่ได้อยู่ถ้างั้นได้อยู่ น่าจะได้อยู่
โอ้ยงี้เดินได้เลยนะเฮ้ย
เออเฮ้ย <laughs> ท่อริ้วต้องยาวกว่านี้อีก <laughs> ท่อลงไปข้างล่างต้องยาวกว่านี้เขา
เฮ้ยโอ้แต่แกเฮ้ยแต่แกจะเป่าออกเหรอโอ้แต่แกหายใจเอาเหรอยังไง
น่าจะกั้นหายใจนะ โอ้ เฮ้ยยิงแล้ว
ก้อนหินใหญ่จริงเลย
ลงถึงถึงพื้นยังครับเนี่ย
ไม่ถึงลึก
ไม่ถึงยังไม่ถึงพื้นอีก
ถึงหาเลยนะอย่างลึกเลย
<laughs> ก็บอกแล้วว่ามันลึก
เข้าริมฝั่งอะไรเลย
โอ้ยแกดำไม่ถึงลึกเลย
ใครบอกว่า <laughs> ส่องเห็นพื้นเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ย
โอ้คิดคิดว่ามันตื้นไม่ถึงดินเลย เศร้าเศร้าเศร้าไปก่อนเลยลูกพี่แล้ว
นู่นนู่นเข้าริมฝั่งนู่น
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเศร้าเศร้า
อาจารย์หมุนป่านะอาจารย์
นู่นอาจารย์ไปแล้วนู่น
เข้าตื้นเลยครับเนี่ย
พักพักพัก
เดินแข้งหน้าอกก็พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจจะตึ๊บเลยอย่างเงี้ย
เอาไปท่อท่อจะให้ไหมครับ
ไม่เอาผมมีอยู่
ไม่ท่อเอาขึ้นเอาเก็บไหม
อ้าว ไม่ถึงอยู่นะ
เอาสั้นดีกว่ามั้งมัน
ลึกซะเหลือเกิน
ถ้าตัวสั้นก็น่าจะนั่นอยู่น่าจะได้อยู่ เข้าเข้าริมฝั่งละ ริมฝั่งก็น่าจะนั่นอยู่เนี่ยเนี่ยตามริมอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อ
ใช่
เห็นไหม
เลยไม่ถึงเลยนะ
สวยๆแล้วเลย ถ้ามันขึ้นมาอยู่ตามฝั่งหมดเลย ไปเรา
ไป ปล่อย
บ่ทันตายจักตัวเด้เนี่ย
อืม
บ่ได้ยิงบ่ได้ยิงไอ้หัวมัน ยิงมัน ตัวยิงช่วงหลังช่วงนี้มัน เห็นบ่บ่ตายจักตัวเด้
อืม
เออมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย